ที่ส่งเสริมเยาวชนไทยได้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนาค่ะ โดยน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนบ้านตูมจังหวัดนครราชสีมา ได้เข้าร่วมอบรมในโครงการค่ายอบรมศีลธรรมค่ะ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมาได้จัดโครงการค่ายอบรมศีลธรรมในรูปแบบ One day trainning ให้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านตูม อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา จำนวน ห้าสิบ คน โดยในภาคเช้าก่อนเข้าอบรมนะคะ ได้มีการกล่าวเปิดงาน ก่อนที่ตัวแทนนักเรียนจะได้กล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธ พร้อมทั้งได้ประกอบพิธีฝากตัวเป็นศิษย์ ถวายธูปเทียนแพและดอกไม้แด่พระอาจารย์ จากนั้นน้องๆนักเรียนค่ะ ได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ การลุกนั่งกราบไหว้ และยังได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ในหัวข้อ การมาเกิดของมนุษย์ ให้นักเรียนทุกคนได้ตระหนักและรู้หลักของการมาเกิดของมนุษย์ตามหลักของพระพุทธศาสนา นอกจากนี้ทุกคนยังได้เรียนรู้หลักศีลธรรมและความดีสากลจากพระอาจารย์ และเพิ่มทักษะ ห้า ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย ซึ่งทำให้น้องๆนะคะ เป็นคนที่มีระเบียบวินัย มีความเคารพ มีความอดทน และเป็นต้นแบบเยาวชนที่ดีมีศีลธรรมต่อไป ก่อนจะได้รับชมภาพยนตร์ สาม ดี เรื่องรักแลกภพ ซึ่งเป็นภาพยนตร์ส่งเสริมศีลธรรมค่ะ ซึ่งนักเรียนทุกคนค่ะ ต่างตั้งใจเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นอย่างดี โดยบรรยากาศการอบรมก็เป็นไปด้วยความสนุกสนาน และทุกคนต่างก็ได้รับความรู้ที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งก็เป็นหลักในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องและดีงามนะคะ ให้เยาวชนไทยได้มีหลักในการประพฤติปฏิบัติค่ะ ได้รู้ความดี ได้รู้สิ่งที่ควรกระทำนั่นเองค่ะ